สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้น ในเดือนเมษายนนะครับจะจัดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียววันเดียวนะครับในวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 64 นี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ3ชั่วโมงเศษๆกับเนื้อหาที่แน่นนะครับเกี่ยวกับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับถึงโอกาสศักยภาพที่จะเกิด The Crash ในปี 2021 Deflation หรือ Inflation นะครับเงินฝืดหรือเงินเฟ้อกำลังจะมานะครับและทิศทางราคาทองคำในปี 2021 ถึง 2023 นะครับถ้าใดสนใจก็ทักเข้ามานะในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599นะครับซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้นะจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะก็สอบถามเข้ามา และอย่างนะครับก็คือถ้าพลาดในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับในเดือนพฤษภาคมนะผมยังไม่แน่ใจว่าจะจัดหรือเปล่านะถ้าจะจัดอาจจะจัดในช่วงปลายนะครับของพฤษภาคมนะเรือจะไม่จัดข้ามไปมิถุนายนเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจในเดือนเมษายนนะครับก็รีบสมัครมานะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปภาพนะครับนะมุมมองของคุณเรดาริโอนะครับที่มองเห็นปัญหานะในตลาดนะพันธบัตรนะของสหรัฐเนี่ยนะและมองเห็นถึงเหตุปัจจัยต่างๆนะครับที่ มองว่าเฟดเนี่ยมาถึงทางนะสองแพร่งนะว่าจะเลือกทางไหนนะเพราะแต่ละทางนะครับมันก็จะต้องตัดสินใจซึ่งเป็นความยากลำบากนะครับ และสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือมันเป็นลักษณะของวงวนที่ป้อนกลับแบบลบนะครับผมเรียกว่า negative feedback loop นะซึ่งมันกำลังเกิดขึ้นในตลาดพันธบัตรนะในขณะนี้นะครับ ทางสองแพร่งที่เฟดเนี่ยต้องเดินอย่างระมัดระวังนะมันเป็นอยู่ในช่วงของปลายวัฏจักรของหนี้สินหรือไม่ตามที่คุณเรดาริโอนะครับได้พูดไว้ในคลิปนะครับใครที่ยังไม่รับชมนะแนะนำนะก่อนหน้านี้น่าจะมีประมาณ 4-5 คลิปเลยลองย้อนดูนะครับจะได้ความรู้มากท่านจะได้มองเห็นภาพนะครับ เพียงแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาสรุปนะภาพรวมให้ท่านฟัง คือในขณะนี้ยิวนะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยสูงขึ้นนะมันเกิดการกดดันตลาดหุ้นนั่นเองซึ่งเราเห็นว่าพอยิวพุ่งสูงขึ้นเนี่ยบางครั้งขึ้นไปสูงถึง 1.757% นะครับแต่ถามว่าจะขึ้นไปสูงกว่านี้อีกหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะบางคนก็คาดการณ์ว่าขึ้นไปถึงอีก 2% 2.5% 3% หรือ 3.5% ก็แล้วแต่ แต่คุณเรดาริโอก็มองว่าก็ขึ้นไปนะมันก็จะมีถึงจุดหนึ่งอะที่เฟดต้องตัดสินใจวันนี้ยังมาดูกันนะครับ มาถ้ายิว10 ปีสูงขึ้นมันกดดันสต็อกหรือหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้2ทางนะว่าเฟดจะทำอะไรถึงทาง สองแพร่ง นั่นคือถ้าเฟดปล่อยนะให้ยิวขึ้นสูงต่อไปมันก็จะกดดันหุ้นนะกดดันสต็อกอย่างเงี้ยแล้วอาจจะเกิด crash หรือบางทีอาจจะเกิดการปรับตัวที่เรียกว่า correction ก็ได้นะ10นะหรือว่า 15% นะแล้วพอมันกระทบเศรษฐกิจเนี่ยเฟดก็ค่อย action นะนี่คือสิ่งที่คุณเรดาริโอพูดถึงนะครับก็คือเฟดอาจจะปล่อยนะครับในขณะนี้ให้ยิว10 ปีสูงขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปเท่าไหร่ไม่ทราบอาจจะเป็น 2% 2.5% 3% ขึ้นไปทั้งกดดันให้หุ้นน่ะตลาดหุ้นน่ะนะมันเกิดการปรับตัว correction นะครับ10 หรือ 15% หรือผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเกิด crash ลงมาก็ได้นะอย่างที่กูรูนักวิเคราะห์พูดถึงลงมา 30-40% เลยพอมันกระทบเศรษฐกิจเนี่ยเฟดค่อยเข้าไปจัดการ นะหรือว่าถ้าเฟดเข้าไปจัดการเลยเนี่ย ก็แปลว่าเฟดอ่ะต้องพิมพ์เงิน นะเพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลต้องใช้เงินเพราะมี stimulus package 1.9 ล้านล้านดอลลาร์แล้วในอนาคตอาจจะมีอีกก็ได้นะใครจะตอบได้แต่รู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐบาลและเฟดเนี่ยต้องใช้เงินนะมันเฟดจึงพิมพ์เงินออกมานะถ้าในกรณีต้องการกดยิวหรือ control yield นะ10 ปีเนี่ยมันเฟดก็ต้องพิมพ์เงินนะรัฐบาลก็ใช้เงินใช่ไหมแล้วเฟดก็ต้องพิมพ์เงินเพื่อเข้าไปซื้อพันธบัตร นะเพื่อจะกดยิวลงมากดไอตัวยิวไม่ให้มันสูงกดลงมา มันก็ส่งผลให้เรียวยิวเนี่ยก็คือยิวของพันธบัตรเนี่ย ใช่ไหมลบด้วยเงินเฟ้อเนี่ยซึ่งปัจจุบันมันติดลบอยู่แล้วนะติดลบมากกว่า 1% เนี่ย มันยิ่งติดลบ ตัวนี้มันจะส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยนะเห็นยิวนะที่เป็นเรียวยิวเนี่ยมันติดลบแล้วติดลบหนักขึ้นเขาก็ขาดทุนน่ะ พูดง่ายคือถือพันธบัตรแต่ว่าได้ผลตอบแทนที่ติดลบอ่ะมันขาดทุนน่ะวันนักลงทุนก็แห่ขายสิเพราะนักลงทุนมองว่าเอ้าฉันจะไป ถือทำไมนะไอตัวพันธบัตรอ่ะเพราะยิวมันติดลบ นะเพราะว่า เมื่อเฟดตัดสินใจพิมพ์เงินเข้าไปกดยิวเนี่ยยิวมันก็ตอนนี้มันโดดสูงขึ้นไปใช่ไหม 1.757% อย่างเงี้ยไปกดยิวมันตกลงมาเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนน่ะ ขาดทุนสูญเสียเงินนักลงทุนก็แห่ขายถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อแห่ขายนะในขณะที่รัฐบาลเนี่ยนะต้องการใช้เงินรัฐบาลก็ปล่อยพันธบัตรออกมาอีกก็กลายเป็นโหพันธบัตรมันก็มีเยอะ พันธบัตรมันก็มีเยอะอุปสงค์ของพันธบัตรอ่ะมันไม่เพียงพอนะหรือความต้องการพันธบัตรมันไม่เพียงพอหรือพูดง่ายว่าคนไม่มีความต้องการพันธบัตรอ่ะ มันพันธบัตรมันก็มีเยอะ พอมันมีเยอะนึกออกไหมนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ส่งผลนะว่าดอลลาร์มันจะด้อยค่าถูกแรงกดดันให้ด้อยค่าลง เมื่อดอลลาร์ด้อยค่าลงนะมันก็ส่งแรงกดดันกับเงินเฟ้อ ก็คือพูดง่ายพอเห็นไหมพอค่าเงินด้อยค่าลงมันก็บ่งบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะมันก็กำลังจะมามันก็ไปกดดันอีกนะครับให้ไอ้ตัว ดอกเบี้ยมันจะขยับสูงอีกนะครับมันก็จะวนกลับไป นะครับว่าทำให้ดอกเบี้ยมันขึ้นสูงอีกเพราะว่านักลงทุนเนี่ยไม่มีอุปสงค์นะไม่มีความต้องการจะถือพันธบัตร สหรัฐอ่ะเขาก็ขายออกถูกไหมขายออกนะครับแล้วก็เพราะว่าเขามองว่าเงินเฟ้อจะมาเนี่ยมันก็จะวนกลับไปเป็น negative loop เป็น negative feedback loop ก็ทำให้ยิว สูงขึ้นอีกพอยิวสูงขึ้นก็แบบเดิมอีกแล้วก็คือมันวนกลับมาว่า เฟดจะทำไงอ่ะจะปล่อยให้มันไปกดดันตลาดหุ้นนะทำให้มันเกิดการปรับตัว correction crash ลงมาเหรอ แต่ก็ทำได้ถึงระดับหนึ่งนะเฟดก็ต้อง เข้าไปนะควบคุมยิวนะเฟดก็พิมพ์เงินเข้าไปควบคุมยิวเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ จะต้องใช้เงินไงนะเขาไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆก็ไปพยุงเศรษฐกิจแล้วคราวนี้ไอ้ตัวที่เข้าไปสร้างเงินเพื่อไปพยุงเศรษฐกิจเข้าไปซื้อยิวเนี่ยก็คือการออกพันธบัตร แต่พันธบัตรอ่ะในตลาดอ่ะอุปสงค์มันไม่เพียงพอคือนักลงทุน ถ้ายิวมันไม่ดีเขาก็ไม่ถือเห็นไหมเขาก็ขายออกพอขายออกเนี่ยใช่ไหมยิวมันก็ขึ้นนะแต่ว่า ทาง เฟดอ่ะนะจะมีวิธีการแก้ก็คือจะต้องพิมพ์เงินเข้าไปซื้อ เพื่อให้ยิวมัน drop แต่การพิมพ์เงินเข้าไปซื้อเนี่ยเฟดไม่มีเงินเฟดก็ต้องออกพันธบัตร นะเพื่อจะได้เงินไปซื้อ ไอตัวพันธบัตรเก่านะเพื่อให้ยิวมันตกลงมาเห็นไหมกลายเป็นว่าตอนนี้ มันเป็น negative loop เพราะว่าในตลาดพันธบัตรมันมีอุปสงค์ไม่เพียงพอ ในขณะที่ทางเฟดนะทางรัฐบาลเนี่ยต้องการใช้เงิน นะครับไปในการอุ้มพยุงสินทรัพย์ทางการเงินที่มีปัญหาเนี่ยอย่างพันธบัตร10 ปีเนี่ยนะแล้วก็ ทางรัฐบาลก็ต้องการใช้นโยบายทางการคลังอ่ะนะเพื่อเอาเงินไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นวนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น negative นะ feedback loop มันก็วนอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ทางคุณเรดิโอมองเห็นนะครับว่า yield 10 ปีสูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น เฟดอาจจะปล่อย นะเพราะว่ายิว10 ปีสูงขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นมันจะไปกดดันตลาดหุ้น เฟดอาจจะปล่อยแต่ปล่อยได้ถึงจุดหนึ่งอ่ะ แล้วพอมันเกิดการ correction ลงมานะของตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมันกระทบเศรษฐกิจยังไงเฟดก็ต้องเข้าไปนะเข้าไปควบคุมอ่ะโดยการ พิมพ์เงินเข้าไป นะเพื่อเข้าไปซื้อนะเพื่อยิวมันตกลงมานะครับนะเพื่อให้กดยิวลงมานะในขณะที่รัฐบาลก็ยังต้องใช้เงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วถามว่าแหล่งที่มาของการใช้เงินเข้าไปซื้อรวมถึงการ ใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจก็มาจากการออกพันธบัตร ซึ่งพันธบัตรมันก็มี ปริมาณอุปสงค์เนี่ย นะครับที่มันไม่เพียงพอคือคนไม่ได้ต้องการนะพันธบัตร นะเพราะว่าไอ้เรียวยิวของพันธบัตรอะนะเมื่อมันต่ำลงเมื่อลบด้วยเงินเฟ้อมันยิ่งติดลบคนก็ไม่อยากขาดทุนคนก็ยิ่งแห่ขายพันธบัตรในขณะที่รัฐบาลนะ ธนาคารกลาง นะก็ขายพันธบัตรอ่ะ คือธนาคารกลางก็ต้องขายพันธบัตรชุดใหม่เพื่อจะเอาเงินมา ก็เลยกลายเป็นอุปสงค์ในพันธบัตรเนี่ยก็ยิ่ง มีไม่เพียงพอใหญ่นะมันก็เลยกลายเป็นว่ายิวก็ยิ่งสูงนะครับแล้วก็ยิ่งทำให้ไอ้ ดอลลาร์มันด้อยค่าลง นะถูกทำให้ด้อยค่าลงก็จะส่งผลให้กดดันเงินเฟ้ออีกมันเป็น negative loop อย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่ทางคุณเรเดโอมองว่ามันส่งสัญญาณออกมา มันเป็นสัญญาณที่ส่งออกมาว่ามันเป็นช่วงปลาย ของวงรอบวัฏจักรหนี้สินระยะยาวแบบคลาสสิกคือทุกครั้งที่มันเปลี่ยนวงรอบนะที่เขาเรียกว่า ไอ้ debt market เนี่ยนะตลาดพันธบัตรอย่างเงี้ยที่มันเป็นตลาดกระทิงอ่ะและช่วงที่มันจะเปลี่ยนมันจะเป็นตลาดหมีเนี่ย มันจะเป็นวงรอบแบบเนี้ย คือเหมือนกับว่าต้องการที่จะ สร้างหนี้สินใหม่นะเพื่อจะไปจัดการเศรษฐกิจ แต่ว่าไอ้ตัวที่สร้างหนี้สินก็คือการออกพันธบัตร แต่ว่าในตลาดพันธบัตรเองเนี่ย นะอุปสงค์มันมีไม่เพียงพอคือคนน่ะ นะไม่อยากจะถือครองพันธบัตรละ คราวนี้ก็เลยยิ่งออกเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ไอ้ยิวสูงขึ้น นะพอจะกด ก็ต้องซื้อ นะเพื่อให้มันตกแต่คำว่าจะซื้อเนี่ยซื้อจากไหนก็ซื้อมาจากการต้องออกพันธบัตร ก็คือในตลาดก็ไม่ต้องการพันธบัตรอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าดูเหมือนมันจะอิ่มตัว นะครับกลายเป็น negative feedback loop อย่างเงี้ยนะซึ่งในขณะนี้มันกำลังเกิดขึ้น มันกำลังเป็นทางสองแพร่งเนี่ยที่ยากลำบากนะที่คุณเรเดโอมองเห็นว่าธนาคารกลางเนี่ยนะจะจัดการอย่างไรนะซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนมาให้เห็นว่า มันเป็นช่วงปลายของวงรอบวัฏจักรหนี้สินระยะยาวแบบคลาสสิก จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพนะครับถ้าฟังไม่ทันลองค่อยๆย้อนดูนะครับ นะว่ามันเป็นลักษณะของวงวนป้อนกลับแบบลบอย่างไรที่เกิดขึ้นในตลาดพันธบัตรในขณะนี้และในอนาคต ปี 2 ปี 3 ปีข้างหน้านะครับ นะก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ